อาหารเย็นนะคะ ต้มยำไก่นะคะ อันนี้เขาตั้งหม้อยังบ่เดือดเด้อค่ะ ทอดปลานะคะ ทอดปลาเด้อค่ะ เด้ออาหารเย็นเรานะคะ อาหารแลงค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ จักหน่อยค่อยสิปรุงเนาะค่ะ
แต่ว่าคันเราเฮ็ดกินอยู่บ้านเรามันก็
เดือดแล้วค่ะเดือดแล้วค่ะ เดือดได้ที่แล้วนะคะใกล้สิได้กินแล้วเนาะแม่นบ่แม่ครัวแม่นบ่
แม่นจ้า
เออว่าจั่งซั้นล่ะตอนงอกๆ
แม่นจ้า
มันเจ้าซิมเบิ่งโลดแซ่บไป
มันก็สุดยอดอยู่กับแม่อื่นไงแล้วไม่ครัวน่ะ
บ้ากูตัวปากเนี่ยกูเป็นคนปรุงอ่ะ
เด็ก
มันผสมเนาะ
อืมขาดส้ม
มันส้มใส่บักนาว
ใส่อยู่แต่ว่าเพิ่นย่านมันส้มหลายนี่อะไรอ่ะ
แซ่บไหมคะแซ่บไหม
ถ้ากดเงินออกอ่ะ มีบอกทุกระบบค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อาจจะอาหารจานเดียวเด้อค่ะส้มตำเด้อค่ะส้มตำนะคะ ไก่ต้มนะคะ ปลาทอดเนาะค่ะ